ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะอันนี้จะเป็นตัวทาทาดีเซลเครื่อง 2.2 common rail ตัว 140 แรงม้านะเบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการคือ 1 หลักๆเลยระบบแอร์นะแอร์เย็นจัดน่าจะตู้เป็นน้ำแข็งนะแล้วก็พวงมาลัย power รั่วคลัตช์จมคลัตช์หาย แล้วก็มีน้ำหายอะไรประมาณนี้นะ น้ำหายอันนี้หม้อน้ำทำเป็นฝามิเนียมแล้ว มาดูนะว่าอันนี้จะทำอะไรบ้างนะกระปุกพวงมาลัยอันนี้ไหลโจ๊กเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำแอร์ก่อนนะฮะเช็คล้างตู้ระบบแอร์ก่อน หลังจากไล่ระบบแอร์ล้างตู้ถอดคอนโซลออกมาหมดนะฮะล้างตู้เปลี่ยนตัว thermo นะที่ทำให้ตู้เป็นน้ำแข็งนะคอมไม่ตัด เปลี่ยนตัวนี้หนึ่งตัว เดี๋ยวมาไล่ระบบคลัตช์ต่อ ปั๊มคลัตช์ล่างรั่วนะ เปลี่ยนปั๊มมาล่างใหม่ ปั๊มล่างเปลี่ยนแล้วนะ ปั๊มบน มีปัญหาด้วยคือไล่ตอนนี้น้ำมันไม่ลงไปข้างล่าง ย้ำยังไงก็ไม่ออก ปั๊มบนด้วยหนึ่งตัว ชุดซ่อมแม่ปั๊มคลัตช์บนนะ อันนี้จะมาเป็นเซตแบบนี้ เปลี่ยนชุดนี้ทั้งชุดนะกระบอกเดิมนะโอลงโอลิงลูกยงลูกยาง สลัก ก่อนที่มาดูพวงมาลัยนะน้ำมันรั่วนะดู ลูกหมากคันส่งกลาง แตกแล้วนะน่าจะต้องเปลี่ยนสักตัวหนึ่งก็ได้ พวกนี้เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังใช้ได้อยู่ มีคันส่งกลางหนึ่งตัว ผ้าเบรกหน้าเพิ่งทำ มาดูล้อหลัง ผ้าเบรกจะหมดนะแม่ปั๊มตาย
อันนี้โอเคอยู่อันนี้โอเค แต่ถ้าเบรกหมด
ผ้าเบรกสีละ ข้างซ้าย
อันนี้ตาย อันนี้ตาย
ผ้าเบรกตายเปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกนะแล้วก็ผ้าเบรกคู่หลังหนึ่งคู่แล้วก็ ไอเนี่ย ที่กากบาท ประมาณนี้ มีเบรกหลังนะแม่ปั๊มตัวหนึ่ง แล้วก็คันส่งกลาง จานหลังนะเดี๋ยวเอาไปเจียนะ มัน
มันเป็นร่อง
เงาวิบเลย เจียสองข้างเลย ผ้าเบรกหลังแม่ปั๊มเบรกหลังข้างซ้ายนะเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย อะไรนะ ชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยหนึ่งชุดนะ ชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยเวลาซ่อมแกะแบบนี้เลยแล้วก็ลูกหมากคันส่งกลางหนึ่งตัว เดี๋ยวไล่ประกอบ ท่อ น้ำมัน power นะเส้นหนึ่ง เก็บงานตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็กระปุก เปลี่ยนชุดซ่อมเรียบร้อยลองวิ่ง test มา เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่ง test กันดูนะ ทดสอบวิ่ง test นะหลังแก้ไข อันนี้พวงมาลัยนิ่งนะศูนย์เสริญตั้งใหม่นะ นิ่งๆเลยรถวิ่งดี ดูนะปล่อยมือตรงๆเลย สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะ เบื้องต้นอันนี้ก็มีลูกค้าแจ้งอาการเกี่ยวกับเรื่องแอร์แล้วก็เช็คพวกเบรกนะ น้ำมันรั่วที่กระปุกพวงมาลัย ก็ จัดการเรียบร้อยนะ เปลี่ยนผ้าเบรกหลังเจียร์จานเบรกหลังแม่ปั๊มเบรกหลังซ้ายนะ แอร์ระบบแอร์นะคือ แอร์ไม่ตัด ทำงานตลอด อะไรประมาณนี้เปลี่ยนเทอร์โมหางหนูล้างระบบตู้แอร์นะ อันนี้ก็ จบสวยๆนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ